สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวยนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาชมที่ดินธรรมชาติค่ะ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะคะ มีเนื้อที่ 5 ไร่ 1 งานกับอีก 37 ตารางวาค่ะ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้เนี่ยยังได้หัวไร่ปลายนาแถมไปอีกเกือบ 1 ไร่เลยนะคะ และก็ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ ส่วนรายละเอียดและบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
เรามาเริ่มจากถนนกันก่อนนะคะ ถนนเส้นนี้ก็คือจะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ที่เป็นทางเข้ามาค่ะ และเสาต้นนี้นะคะก็คือหลักเขตของเราค่ะ ที่ติดกับแปลงข้างๆนะคะ ในที่เนี่ยก็จะมีเป็นโรงเรือนนะคะ เป็นเอาไว้สำหรับ เก็บของเก็บอุปกรณ์การเกษตรต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ จะมีแคร่ให้นั่งนะคะ ให้พักผ่อนค่ะ มีห้องน้ำให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ รั้วลวดหนามเมื่อกี้นะคะ ที่เราไปดูกัน ในที่ตอนนี้ ก็จะมีต้นขนุนนะคะ ต้นใหญ่มาก และต้นสักนะคะ จะเป็นต้นสักทองค่ะ ถัดจากดวงเดือนเข้ามานะคะ จะมีต้นมะกรูดค่ะ ต้นมะกรูดจะมีอยู่4ต้นนะคะ แล้วก็จะมีต้นสักนะคะ มีต้นสักทอง อยู่ราวๆ140ต้นนะคะ และปลูกสลับกับต้นขนุน จะเป็น พันทองประเสริฐนะคะ ปลูกสลับกันค่ะ ด้านนู้นคือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะหันออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ มีมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มีต้นสาเก มีต้นสะเดาด้วยนะคะ ต้นไม้เยอะมาก และที่สำคัญเนี่ย ด้านนู้นนะคะ จะเป็นลำห้วยนะคะ โอบล้อมที่ของเราไปจนถึงด้านหลังนู่นเลย เดี๋ยวต้อยจะพาเข้าไปดูนะคะ ขอบเขตด้านขวามือเนี่ยค่ะ ก็จะมาสุดตรงนี้นะคะ ตรงที่เสาต้นนี้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของพื้นที่ของถนนสาธารณะนะคะ หลักหมุดแปลงนี้ชัดเจนมากค่ะ เจ้าของได้ทำเครื่องหมายเป็นเสาไว้เรียบร้อยทั้งหมดนะคะ และตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของลำห้วยนะคะ จะมีเขื่อนเล็กๆไว้ด้วยค่ะ เป็นฝายชะลอน้ำนะคะ และน้ำในลำห้วยนี้นะคะ ก็ดึงขึ้นมา ทำเป็นระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ค่ะ ต้อยพามาดูลำห้วยนะคะ ลำห้วยกับฝั่งที่ดินเนี่ยค่ะ คือจะสูงมากเลยนะคะ แปลงนี้น้ำไม่เคยท่วมนะคะ น้ำไม่เคยขึ้นมาถึงข้างบนเลย ส่วนลำห้วยเนี้ยก็จะมาจากเขื่อนห้วยไม้เต็งนะคะ ตรงนี้ค่ะ ต้อยเจอฝายชะลอน้ำอีกจุดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ย มีความเป็นธรรมชาติมาก น่าลงไปเล่นมากเลยค่ะ นอกจากพวกต้นสักต้นขนุนนะคะ ก็ยังมีต้นมะม่วงด้วยนะคะ ขอบเขตด้านหลังนะคะ ในโฉนดตามในโฉนดเนี่ยจะถึงเสาที่ปักไว้นะคะ แต่ด้านหลัง ที่ดินที่เห็นด้านหลังอะค่ะ ตรงนั้นเนี่ยคือจะเป็นหัวไร่ปลายนานะคะ ที่ได้เพิ่ม ลำห้วยก็ จะมาจากทางนู้นนะคะ ทาง ขวามือทางนู้นที่ต้อยไปถ่ายไว้ และก็จะอ้อมมาค่ะ อ้อมมาโค้งไปทางนู้นนะคะ แล้วก็จะอ้อมมาทางนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีฝายชะลอน้ำอีก จุดหนึ่งนะคะ ที่เนี่ยจะเห็นว่าสูงจากลำห้วยเยอะมากนะคะ คุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะทำที่ดินแปลงนี้ทำเป็นรีสอร์ทเป็นบ้านสวน ใกล้ติดกับธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะต้อยว่าก็เหมาะเลยนะคะ ต้นมะขามร่มรื่นมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะในที่เนี่ยค่ะ จะมีต้นไม้ที่แบบ มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ มี10 ปี 10 ปีขึ้นไป ต้นขนุนต้นนี้ก็ ต้นใหญ่ละ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินที่เป็นลักษณะเป็นสวนแบบนี้นะคะ มีต้นไม้เยอะๆ หลากหลายนานาพันธุ์นะคะ แถมยังติดกับลำห้วยด้วยนะคะ แปลงนี้เนี่ย มีความเป็นธรรมชาติสูงมากค่ะ น้ำเนี่ยไม่มีขาดแน่นอนนะคะ ที่แปลงนี้ห่างจากตัวเมืองราชบุรีแค่ 24 กิโลนะคะ อบต.อ่างหิน 12 กิโลค่ะ ถนนหลวงชนบท 3208 3.4 กิโลนะคะ เขื่อนห้วยไม้เต็ง เดินทางจากตรงนี้ไปแค่ 6 กิโลนะคะ กรุงเทพ 123 กิโลค่ะ สี่แยกห้วยชินศรีนะคะ จากตรงนี้ไป 27 กิโลค่ะ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ อยากจะเข้ามาชมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์ส่วนตัวที่ต้อยลงไว้ได้เลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ และท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ต้อยขอฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ เผื่อแปลงหน้าคลิปหน้านะคะ ท่านอาจจะเจอแปลงที่ใช่ก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ